โนบิตะกังวลว่าจะทำอย่างไรเมื่อได้คะแนนสอบเป็นศูนย์อีกครั้ง แต่แล้วก็มีลมกระโชกแรงทำให้กระดาษคำตอบศูนย์คะแนนของเขาปลิวกระจัดกระจายไป โนบิตะไล่ตามพยายามจะรวบรวมมันอีกครั้งจนตกลงไปในกองขยะ ที่นั่นเขาพบต้นไม้ต้นเล็กๆเหี่ยวๆที่เก็บกระดาษคำตอบของเขาแผ่นหนึ่งไว้ให้ เขาจึงตัดสินใจนำมันกลับบ้าน เขาพยายามจะปลูกมันในสวนของเขา แต่ก็โดนแม่จับได้ ซึ่งบอกเขาว่าห้ามปลูกอะไร โดราเอมอนยังคงต้องการที่จะรักษามันไว้ แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ปลูก โดราเอมอนจึงเกิดไอเดียที่จะทำให้มันมีชีวิตด้วยอุปกรณ์ที่เขาใช้ โนบิตะตั้งชื่อต้นไม้ต้นนี้ว่าคิโบะ เพราะมันพูดได้เพียงคำว่าคิ คำนี้ในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าต้นไม้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป พ่อแม่ของโนบิตะก็ยอมรับคิโบะเช่นกัน เพราะเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากที่ช่วยแม่ของโนบิตะทุกครั้งที่เขาไม่อยู่ อย่างไรก็ตามมนุษย์ต่างดาวจากดาวสีเขียวตัดสินใจที่จะผ่านการพิจารณาโดยอ้างว่ามนุษย์โลกกำลังทำลายพื้นที่สีเขียวทั้งหมดบนโลก โนบิตะและผองเพื่อนสามารถหลบหนีได้โดยบังเอิญ พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นสู่เมืองกรีนไพเออร์ แต่ยังได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่พวกเขากำลังทำกับโลกอีกด้วย โชคไม่ดีที่โดราเอมอนเอาของวิเศษทั้งหมดไปให้โดเรมิซ่อมจนหมด โดราเอมอนก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน พวกเขาพยายามหลบหนีและเจอเจ้าหญิงรีเร่ที่หลอกล่อให้ทุกคนคิดว่าเธอกำลังพาพวกเขากลับบ้าน แต่ระหว่างทางได้รู้ว่าสิ่งที่ที่ปรึกษาของเธอกำลังจะทำนั้นผิดมหันต์ ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าของดาวสีเขียว พวกเขาก็สามารถกลับมายังโลกซึ่งถูกรุกรานไปแล้วได้ โชคดีที่ตัวหยุดเวลาของโดราเอมอนตกลงไปทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ทำให้พวกเขามีโอกาสได้ช่วยชีวิตทุกคน เหล่ามนุษย์ต่างดาวพยายามอัญเชิญพฤกษายักษ์ของพวกเขาโดยใช้คิโบะเพื่อกำจัดมนุษย์ทั้งหมดทั้งๆที่ผู้เฒ่าเตือนแล้วนะ และแผนกลับส่งผลร้ายกับทุกๆคน แต่ด้วยความอุตสาหะของโนบิตะเขาปลุกคิโบะทุกอย่างจะกลับคืนมาเมื่อผู้เฒ่าเสียสละตัวเอง เจ้าหญิงรีเร่ประกาศกับคนของเธอว่าพวกเขาจะเฝ้าดูโลก ในขณะที่คิโบะตัดสินใจเดินทางไปในอวกาศเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม เขาอยากเป็นเหมือนผู้เฒ่า โนบิตะและเพื่อนๆบอกลาคิโบะและกลับบ้าน กลับมาที่บ้านของโนบิตะ โนบิตะโอบกอดแม่ของเขาและคุณพ่อก็อ้าแขนเพื่อโอบกอดโดราเอมอน มีคนเห็นรองเท้าของคิโบะข้างรองเท้าของโนบิตะ